โอเคนะครับน้องๆ ใครที่ยังไม่สามารถเข้าเกม axie บนคอมพิวเตอร์ PC ได้นะผมลองทำตามนี้นะผม ขั้นแรกเนี่ยนะครับ ให้น้องติดตั้งโปรแกรมที่ดาวน์โหลดมาก่อนให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเข้าตรงโลโก้ตรงนี้นะผมมาวิวครับ คลิกขวานะครับลงแล้วก็ Property เสร็จปุ๊บมันจะมี location ของตัวโปรแกรม axie นะผมให้เรากดตรงนี้นะผม Open File Location เสร็จปุ๊บพอเราเจอแบบนี้นะผม ให้ลบตัวนี้นะผมให้ย้อนกลับไปตรง App Data ข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะผม เข้าไปตรง App Data นะครับ เสร็จปุ๊บมันจะมีคำว่า Local Row ใช่ไหมครับ คลิกเข้าไป เสร็จปุ๊บมันจะมีคำว่า Sky Marvel เสร็จปุ๊บเราคลิกเข้าไป แล้วก็เจอโฟลเดอร์ axie Infinity ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บคลิกขวาแล้วก็กด delete folder ตัวนี้ทิ้งไปนะครับผม แต่ว่าตรงนี้พี่ลบเรียบร้อยแล้วนะครับ พอลบเสร็จปุ๊บโฟลเดอร์ตัวนี้มันจะหายใช่ไหม ให้เรารันตัวโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ รันตัวโปรแกรม axie ขึ้นมาใหม่ เสร็จปุ๊บพอเรากด play เรียบร้อยแล้วเนี่ย พอเรากด play นะครับ กด play เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะรันตัว axie ขึ้นมาเองนะครับผม แต่ว่าตัวน้องเนี่ยมันอาจจะหายนะครับผม ให้เราทำการ sync ก่อนนะครับผมทำการ sync ให้เรียบร้อย เสร็จปุ๊บเราก็จะเล่นได้ตามปกตินะครับ อันนี้คือตัวการแก้ไขโปรแกรมนะครับผม axie เล่นไม่ได้ในตอนนี้นะครับผม รู้สึกว่าช่วงนี้เซิร์ฟจะล่มบ่อยแล้วก็อัปเดตอะไรแปลกๆบ่อยนะครับผมฝากไว้แค่นี้ครับผม ได้ไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์ใต้วิดีโอดูนะครับผม